สูตรใครสูตรมันเด้อจ้ะ ใส่หอมแดงลงไป กระเทียมลงไป นะคะ โขลกต่อไปนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปน้ำเด้อจ้ะ ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกแห้ง ย่าใส่พริกแห้งเนาะค่ะ เอาก็สิตำมัน ข้าวเบียร์ลงไปเลยจ้ะ ข้าวเบียร์ลงไปเลย ข้าวแช่นะคะ ตำพร้อมพริกไปเลย ตำดีๆมันกระเด็นเข้าตาไปนี่ เราแช่น้ำเอาไว้แล้วเราก็ตำ ตำโป๊ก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  ตำให้ละเอียดเลยพี่น้อง แกงอ่อมไก่ใส่ผักหลายๆเด้อพี่น้องเนาะ เฮาคั่วมาจนไก่สุกแล้วเนาะ บัดนี้เราก็สิมา ปรุงเครื่องนะคะ รสดีลงไป มักหลายใส่หลาย มักหน่อยใส่หน่อยเด้อจ้ะ ผงนัวลงไป หนึ่งช้อน ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อ เราก็สิมาปรุง ใส่น้ำปลาไป หนึ่งช้อนก่อนเนาะ ตามด้วยปลาแดก หนึ่งช้อน กะกะเอาล่ะพี่น้อง ไม่พอเราค่อยเติม โอ้ยหอมปลาแดก บัดนี้เราก็ใส่ผักเลย กวางตุ้งลงไป อะไรอร่อยก็ซอยลงซอยลงเนาะ น้ำมันหน่อยเราก็เติมมาเด้อจ้ะ ผักที่เราชอบใส่ลงไป ผักชีลาว อิหยังสิแซ่บใส่ลงไปโลดพี่น้อง เรากินหยังเราก็ใส่อันนั้นล่ะ อันนี้น้ำหน่อยเนาะ เติมน้ำจักหน่อย แกงอ่อมบ่ต้องจำกัดเด้อว่าสิใส่ผักหยังก็ได้ แล้วแต่เรากินเรามักใส่ลงไปโลด แนวสิแซ่บใส่ลงไปโลดพี่น้อง ซ้อนซิมซะล่ะ บาดนี้เราก็สิมาชิมเบิ่งเนาะ ไก่น่ะมันสุกแล้ว คั่ว คั่วโดนแล้วจ้ะ บัดนี้ก็สิซิมล่ะค่ะ เอาบ่ทันนัวบ่ทันนัว ใส่ปลาแดกจักหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำปลาอีกจักหน่อยหนึ่ง โอเคเลยค่ะ โอเคซิกาเลต แซ่บแล้วแซ่บแล้ว กินกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง โอ้ย จะมันแซ่บมาเด้อมาเด้อ บัดนี้ย่าใส่ผักอีตู่นำเด้อ ผักอีตู่หอมๆ อืม ใส่ผักเยอะๆ เสร็จแล้วอ่อมเฮาถ้าเบิ่งตอนตัก ใส่จานเนาะ แกงอ่อมเฮาก็เสร็จสิ้น บัดนี้สิตักใส่จานแล้วจ้ะปิดแก๊สได้เลย เสร็จแล้วแกงอ่อมของเราก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะคะ อ่อมไก่ เสร็จแล้วพี่น้อง ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อจ้ะ แล้วก็ไปกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ คลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาติดตามชมวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย